ชนะน็อกไปในยกที่สี่ครับเมืองหนึ่งพุ่มพันม่วงโอ้โห มาดูกันที่คู่เอกนำรายการครับ วันชนะ อ.บุญช่วยพบกับทางด้านพนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่เก้าครับ ชกกันในพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ เคยเจอกันมาหนหนึ่งครับ ที่ลุมพินีแห่งเก่าครับ ทางด้านวันชนะเคยชนะมาหนึ่งหน ขออภัยครับเป็นทางด้านพนมรุ้งเล็กเนี่ยเคยชนะวันชนะมาหนึ่งหนครับ น้ำเงินเนี่ยเคยชนะมานะกระดูกการผ่านมวย ดูดีกว่าครับ แต่เสียเปรียบตรงที่รูปร่างเนี่ยแหละครับเดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าประกบกันแล้วเป็นอย่างไร พนมรุ้งเล็กเนี่ยก็มาจากบุรีรัมย์ครับ เป็นพี่ชายของยอดมวยอีกหนึ่งคนนะครับ ก็คือเพชรพนมรุ้งวอสังประภัยหรือเพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้า ที่เล่นก็ชื่อพี่เนาะครับ อยู่บ้านตะโกตะพิประโคนชัยบุรีรัมย์ครับ หมู่บ้านนี้หมู่บ้านนักมวยครับ สิงห์ดำพวกนี้เพชรพนมรุ้ง ส่วนวันชนะนี่ก็ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของคุณอัศวินสวรพิน ลูกสะลูกชายสุดที่รักเลยครับ ก็ซ้อมอยู่ค่ายมวยอบุญช่วยครับเขาบอกอยู่ใต้สะพานพระรามแปด ส่วนพนมรุ้งเล็กนี่ เป็นยอดมวยสองแบบครับทั้งมวยไทยแล้วก็มวยสากล ต่อยมวยสากล แล้วก็มาต่อยมวยไทยด้วยแม่ ได้ทั้งสองแบบจริงๆครับ คนนี้พันเอกขวัญรัตนรังสีครับเป็นผู้ห้ามนี่ครับคุณพ่อ คุณสุดใจปุปโคนหัวหน้าคณะเกียรติหมู่เก้าครับขึ้นถอดมงคลให้กับพนมรุ้งเล็ก คุณอัศวินสวรพินครับ หรือคุณอัดอบุญช่วยนี่แหละคุณพ่อ ดูยกที่สาม วันชนะแดงพนมรุ้งเล็กน้ำเงินครับ มวยซ้ายกับมวยขวา พนมรุ้งเล็กนี่ซ้ายทั้งแถบครับส่วนวันชนะนี่มวยขวา เป็นมวยฝีมือ โอ้ดูรูปร่างครับใหญ่กว่ากันเห็นเลย นิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้แหละครับ สองยกเนี่ยวันชนะได้เปรียบห้าต่อสี่นะ พนมรุ้งเล็กล็อกได้แล้วตีครับ ตีเข่าซ้าย วันชนะทิ่มคืน ดูครับ ไม่ถนัดก็ออกมา วันนี้จะล้างแค้นได้ไหมครับเจ้าไฟวันชนะ อ.บุญช่วย แต่ชื่อเล่นชื่อเท่มากเลยครับไฟ พนมรุ้งเล็กก็เตะซ้ายครับ โดนดักด้วยเข่า อ้าวว่ายังไง เขย่าตี วันชนะนี่พยายามจะล็อกเอาไว้ โอ้พนมรุ้งเล็กนี่เล็กกว่าก็จริงครับแต่มาสู้ในแต่ดูจังหวะล็อกวันชนะกันล็อกได้เปรียบครับโอ้โหลากพาทัวร์เลยอ่ะ ซ้ายมาคืนด้วยศอก ซ้ายไม่โดนครับโดนโต้แข้งคืนเลย พนมรุ้งเล็กจับตีต่อครับ วันชนะมียัดไส้คืน นี่ชิงจังหวะตีกันอยู่ครับอ้าวเทโอ้ยลูกดี หัวใจเกือบวายครับแฟนๆของพนมรุ้งเล็ก แม่ก็หัวที่ข้ามลูกครับดอกเกือบไปนะครับแต่หลบไม่ทันนี่เต็มๆ ผ่านไปสามยกแล้วครับตอนนี้ สถานการณ์อยู่ที่วันชนะได้เปรียบเจ็ดต่อสอง ดูครับยกสี่ ซ้ายมาคืนด้วยแข้ง พนมรุ้งเล็กว่ายังไงครับ วันชนะนี่ใช้ความใหญ่บทเลยวันนี้ เอาเอาตีโอ้โห ล้มลงไปอีกแล้วครับพนมรุ้งเล็ก ผลักออกไปเอ้า จะฟ้องว่าอะไรครับ กรรมการเตือนครับ เตือนทั้งคู่เลยครับ แข้งขวา ขวากับซ้ายเอ้าวันชนะโดนหมัดนะ พนมรุ้งเล็กเอาแล้วครับเริ่มทำงานแล้วแข้งซ้าย ซ้ายทั้งแถบวันนี้พนมรุ้งเล็กจะทำได้ไม่ได้ โอ้โหเกี่ยวล้มลงไปครับ วันชนะทำได้ดีเลยอ้าวพนมรุ้งเล็กโดนอีกแล้ว โอ้โห ต่อยหมัดซ้ายครับ พนมรุ้งเล็ก มีหมัดมาเสริมแล้วนะครับตอนนี้ นี่โอ้ยหมัดเฉียวไปหน่อยเดียว ได้ใจแล้วครับ น้ำเงินได้ใจแล้วครับ หัวใจแกนี่ใหญ่กว่าตัวอยู่แล้วพนมรุ้งเล็กเนี่ย อ้าวโดนหักทิ้งลงไป แม่กำลังทำได้ก็ไปเสียเหลี่ยมน้องอีกครับพนมรุ้งเล็ก วันชนะแก คุมเกมพยายามจะคุมครับ ต้องดูครับใช้ใหญ่บทโอ้โห หุ้มมิดเลยอะ ถ้าเปรียบเสมือนนี่พนมรุ้งเล็กหมอนข้างครับ วันชนะนี่ก็เป็นผ้าห่มเลยฮะคุ้มมิดเลยอ่ะ แล้วดูแกปล้ำตีสิครับ แยกออกมาพนมรุ้งเล็กเดินต่อ ต้องมีอาวุธหนักๆเข้ามาบ้างครับ ล็อกแล้วล็อกแล้วตี เสียงเชียร์นี่มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่อยู่ที่พนมรุ้งเล็กจะเร่งได้ดีแค่ไหน หมดยกที่สี่ เอาละผ่านไปสี่แล้วครับต้องมาลุ้นกันยกท้ายครับแต่สถานการณ์ตอนนี้เนี่ย วันชนะขยับได้เปรียบสิบช่วงตัว สำหรับไฮไลท์วันนี้ครับต้องขอขอบคุณกันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับสนามมวยลุมพินีครับ โดยพลตรีสุรไกรจตุมาศครับในสนามมวยลุมพินีและท่านเจ้ากรมสวัสดิการทหารบก แล้วก็บริษัทบริสปอร์ตครับ ที่เอื้อเฟื้อให้ทีมงาน SMM TV ได้เข้าไปถ่ายทำไฮไลท์ดีๆแบบนี้ออกมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันครับ เอาครับยกสุดท้าย พนมรุ้งเล็กเอามาเท่าไหร่ต้องใส่หมดครับเอามาจากบุรีรัมย์สามถังก็ต้องใส่หมดสามถังเลยครับไม่ต้องเหลือเอาไว้ เอ้าเทครับ โอ้พยายามจะฟ้องบอกไปขัดขาโดนเตือนเลยครับ วันชนะ บอกไปขัดขาเจ้าพนมรุ้งเล็กเขา และคราวนี้พนมรุ้งเล็กได้ใจเลยครับมาเป็นชุด เด้งตีเด้งตีเข้าไปเอาเทเท ไม่ลง โอ้แบบนี้กลับมาเป็นของสนุกแล้วครับ ซ้ายทั้งแถบ ได้ไม่ได้ ซ้ายอีกแล้ว ขยับอยู่ขยับอยู่ ซ้ายอีกแล้วติดบังโดนโต้ จับได้คืนแข้งซ้าย โอ้มีโต้ทุกเม็ดโต้ทุกดอกครับวันชนะ แต่พนมรุ้งเล็กยังไม่พอครับ ขออีกหมัดมา จับในจับแล้วตี โอ้แต่ดูครับพอประกบในเนี่ยวันชนะ โอ้ใหญ่ครับ ทีมงานบอกให้ต่อยหมัดแล้วนะ พนมรุ้งเล็กเนี่ย จับได้เอาเกี่ยว ยังไงครับ ระวังนะครับถ้าไปเกี่ยวขาขัดขาแบบนี้ระวังโดนเตือนครับ โอ้ถ้าโดนเตือนอีกทีนึงนี่มีผลเลยนะครับ ซ้ายพนมรุ้งเล็กต้องทำงานมากกว่านี้ครับ โอ้โหแล้ววันชนะดักเตะเอาเอ้าโดนหมัดโดนหมัด หล่นไม่หล่นครับ โอ้สติยังมีหรือเปล่า ยังดีครับวันชนะสติโอ้ยังอยู่กับตัวครับแล้วก็เทลูกนี้ลงไป แกโต้ทุกช็อตเลยครับวันชนะ โอ้โห ดูครับล็อกเอาไว้ ปั้มเอาไว้แล้วลูกแข็งแรงแกมีแหละครับ ตัวแกใหญ่ครับวันชนะ โอ้เมื่อสักครู่นี้พนมรุ้งเล็กโดนลูกประเทืองเข้าไปครับ เข้าข้างหลังเลยครับหมดยกสุดท้ายลงไปกราบรุ่นพี่เลยสู้กันสนุกอีกไฟต์หนึ่งครับ โอ้สู้กันมันจริงๆครับ วันชนะ มาดูครับอเนก ขวัญรัตนรังสีครับรวบรวมคะแนนชูมือให้กับมุมแดงครับวันชนะ อ.บุญช่วยชนะคะแนนพนมรุ้งเล็กเกียรติหมู่เก้าไปล้างแค้นสำเร็จนะครับ เอาละครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมพร้อมกับทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อนครับสวัสดีครับ